เราจะมาเริ่มที่สงครามอิสราเอลฮามาสก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเกาะติด มาอย่างต่อเนื่องวันนี้ถือได้ว่ามีความคืบหน้าสำคัญหลายเรื่องมาเล่าให้ฟังกัน ไปดูที่สถานการณ์ในสมรภูมิรบก่อนก็ได้ครับ ตอนนี้อาจบอกได้ว่ายังคงตึงเครียดเหมือนเดิมโดยมีรายงานว่าอิสราเอลยังเดินหน้าถล่มโรงพยาบาลค่ายผู้ลี้ภัยและอาคารบ้านเรือนในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับจากข้อมูลล่าสุดของฝั่งกาซาตอนนี้มีผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซาแล้วใกล้จะ 20,000 คนมากขึ้นทุกทีนะครับตัวเลขตอนนี้ 19,453 คน ท่ามกลางความกังวลของหลายฝ่ายออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงทันทีเพื่อลดความสูญเสียต่อชีวิตแล้วก็ ชีวิตของพลเรือนเนี่ยนะครับซึ่งก็มีเรื่องที่ต้องจับตาต่อในวันนี้ครับวันนี้จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจก็คือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ จะจัดการประชุมกันอีกครั้งเพื่อหารือเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นข้อขัดแย้งจากการประชุมครั้งที่แล้วซึ่งทำให้มติเรียกร้องให้หยุดยิงเพื่อมนุษยธรรมถูกปัดตกไปเนื่องจากสหรัฐใช้สิทธิวีโต้จนทำให้เกิดกรณีตามมาก็คือสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเรียกประชุมชาติสมาชิกและมีมติท่วมท้นเรียกร้องให้หยุดยิงทันทีเพื่อมนุษยธรรมทันทีในเวลาต่อมา มติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่เรารายงานไป ว่าเกิดขึ้นหลังจากที่คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติล้มเหลวในการออกมติเนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อเนื่องในลักษณะของการแสดงจุดยืนส่งเสียงสะท้อนความต้องการของประชาคมโลก และ ส่งเสียงสะท้อนไปยังคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติบอกว่าให้มีการพิจารณาเรื่องนี้อีกรอบหรือไม่ แต่แม้ว่าสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติจะมีมติที่ท่วมท้นเรียกร้องให้มีการหยุดยิงนะครับฝ่ายอิสราเอลก็ยังคงยืนยันว่าจะเดินหน้าโจมตีฮามาสต่อจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายกวาดล้างฮามาสจนหมดสิ้น ถึงแม้ว่าอิสราเอลจะยืนยันแบบนี้นะครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งก็ต้องยอมรับแหละครับว่าอิสราเอลยังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากนานาชาติรวมถึงสหรัฐที่เป็นชาติพันธมิตรสำคัญอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปนะครับว่า สหรัฐนั้น ออกมาปรามต่อเนื่องต่อปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลบอกว่าเป็นการโจมตีที่ไม่เลือกหน้าหรือไม่ เมื่อวานนี้เราพูดถึงกรณีที่มีทหารอิสราเอลพลาดยิง ตัวประกันชาวอิสราเอลเสียชีวิตเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ที่ทำให้เกิดแรงเสียดทานทางการเมืองภายในของอิสราเอลด้วยเพราะทำให้ในสังคมอิสราเอลก็ออกมาตั้งคำถามเหมือนกันว่ารัฐบาลอิสราเอลอาจจะต้องให้ความสำคัญกับชะตากรรมของตัวประกันที่ถูกจับไป แล้วหรือเปล่า ซึ่งในตอนนี้ก็มีการรายงานนะครับว่าอิสราเอลอาจจะกำลังเจรจากับกาตาร์ในฐานะที่เป็นตัวกลางประสานงานระหว่างอิสราเอลกับฮามาสให้มีการเจรจากับฮามาสเพื่อปล่อยตัวประกันรอบใหม่หรือไม่ แต่ว่าการเจรจาในตอนนี้ไม่มีความคืบหน้าอะไรเป็นรูปธรรมออกมาครับ รายละเอียด คร่าวๆที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็คือว่าฮามาสได้ยื่นข้อเสนอไปยังอิสราเอลว่าฮามาสจะเป็นคนคัดเลือกตัวประกันที่จะได้รับการปล่อยตัวออกมาเองและจะส่งรายชื่อให้กับอิสราเอลโดยที่อิสราเอลต้องถอนกำลังไปยังพื้นที่ฮามาส ในจุดที่ฮามาสขีดเส้นเอาไว้แต่ว่าอิสราเอลก็ยังไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้นะครับและต้องการให้ฮามาสส่งรายชื่อตัวประกันมาให้ดูก่อนถึงจะมากำหนดกันว่าจะมีถอนกำลังหรือว่าหยุดยิงเมื่อไหร่ซึ่งก็ทำให้การเจรจายังไม่มีข้อยุติ ล่าสุดครับ มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งฮามาสเพราะว่าฝั่งฮามาสได้ปล่อยคลิปภาพตัวประกันที่เป็นชายชราชาวอิสราเอล3คนออกมานับเป็นครั้งแรกที่มีการเผยภาพตัวประกันตั้งแต่ที่มีการหยุดยิงชั่วคราวและปล่อยตัวประกันออกมาจำนวนหนึ่งเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะครับคลิปที่ออกมาเป็นคลิปชายชราทั้ง3คนแล้วก็เป็นคลิปที่ได้รับการยืนยันจากทางการอิสราเอลนะครับ ว่าทั้ง3คนนี้เป็นตัวประกันที่ถูกฮามาสจับตัวไปเมื่อวันที่7ตุลาคม มีการระบุด้วยว่าคนที่ปรากฏในคลิปนั้นมีชื่อว่านายชาอิมเปรีอายุ79ปี นายโยรัมเมกเกอร์อายุ80ปีและนายอามีรัมคูเปอร์อายุ84ปี มีการระบุว่าตัวประกันบางคนมีอาการเจ็บป่วยด้วยนะครับขณะที่ครอบครัวของตัวประกันทั้งหมดแม้จะบอกว่าพวกเขาโล่งใจที่ได้เห็นตัวประกันทั้ง3คนยังมีชีวิตอยู่แต่ก็ยอมรับว่ามีความกังวลเกี่ยวกับสุขภาพของตัวประกันซึ่งทั้งหมดเป็นผู้สูงอายุ แน่นอนนะครับว่าการปล่อยคลิปตัวประกันของฮามาสในครั้งนี้ ถูกมองว่านี่เป็นความพยายามที่จะกดดันอิสราเอลให้ยอมรับเงื่อนไขในการเจรจาในขณะที่อิสราเอลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกวิจารณ์จากหลายฝ่ายหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นความโกรธแค้นที่เกิดขึ้นจากหลายฝ่ายในกรณีที่ทหารอิสราเอลพลาดยิงตัวประกันเสียชีวิตจนทำให้ในสังคมอิสราเอลในประเทศอิสราเอล มีการชุมนุมประท้วงที่กรุงเทลอาวีฟโดยมีผู้ชุมนุมหลายร้อยคน ทางการอิสราเอลออกมาตอบโต้คลิปวิดีโอที่เป็นคลิปตัวประกัน3คนที่ฮามาสปล่อยออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับ เป็นการตอบโต้ผ่านพลเรือตรีแดเนียลฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันอิสราเอล ออกมาประณามว่านี่เป็นคลิปวิดีโอของพวกก่อการร้ายครับที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมอันป่าเถื่อนของพวกฮามาสกระทำต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้สูงวัยที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลทางการแพทย์ พลเรือตรีฮาการีบอกว่าโลกจะต้องดำเนินการเพื่อให้ตัวประกันเหล่านี้ได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์และควรที่จะต้องมีการตรวจสอบสถานะของตัวประกันทุกคนพร้อมกับบอกด้วยครับว่าอิสราเอลมีหน้าที่ตามหลักศีลธรรมในการพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อพาตัวประกันทุกคน กลับบ้าน นี่คือสถานการณ์ในพื้นที่ฉนวนกาซานะครับที่เรายังคงติดตามอย่างใกล้ชิด สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของตัวประกัน ซึ่งในจำนวนนี้ต้องไม่ลืมเด็ดขาดนะครับว่ายังมีตัวประกันคนไทยที่ดูเหมือนว่าจะยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าสถานการณ์สงครามอิสราเอลฮามาสในวันนี้ยังมีมุมมีประเด็นที่ทำให้ถูกจับตาว่าสถานการณ์จะลุกลามบานปลาย ไปอีกหรือไม่เพิ่มเติมด้วย เพราะว่ามีรายงานว่ากลุ่มติดอาวุธฮูตีในเยเมน ประกาศการใช้โดรนโจมตีเรือพาณิชย์2ลำในทะเลแดงเมื่อวันจันทร์นะครับ ซึ่งเป็นกรณีการโจมตีล่าสุดของกบฏฮูตี ซึ่งถูกระบุว่ามีอิหร่านหนุนหลัง สืบเนื่องจากสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในฉนวนฮาซา เรื่องนี้โฆษกของกลุ่มฮูตีออกมาเปิดเผยเองเลยครับ โดยระบุว่าเรือสินค้า2ลำที่ถูกโจมตีเมื่อวันจันทร์ก็คือเรือ MSC Clara ติดธงปานามานะครับ แล้วก็เรือ Swan Atlantic ของนอร์เวย์ การโจมตีดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่ลูกเรือของเรือทั้งสองลำไม่ตอบกลับการติดต่อของกลุ่มฮูตี โดยเจ้าของเรือครับ เจ้าของเรือ Swan Atlantic บอกว่าเรือถูกโจมตีโดยวัตถุที่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าไม่มีลูกเรือบาดเจ็บ ขณะที่เรือ MSC Clara ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใดนะครับ ทางการสหรัฐได้ยืนยันนะครับว่าการโจมตีเรือ Swan Atlantic เกิดขึ้น โดยมีวัตถุบินหลายลำถูกส่งมาจากพื้นที่ในเยเมนที่กลุ่มฮูตีครอบครองอยู่ พร้อมกล่าวว่าจะขยายความร่วมมือกับชาติพันธมิตรเพื่อปกป้องเรือสินค้าในทะเลแดง และส่งสัญญาณไปยังกลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เจ้าของเรือบอกว่าการโจมตีที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหาย ต่อถังเก็บน้ำบางส่วนของเรือเกิดเพลิงไหม้จุดเล็กๆ ซึ่งลูกเรือสามารถช่วยกันดับไฟได้ ก่อนที่เรือจะเดินทางต่อไปโดยที่ไม่มีใครได้รับอันตราย ขณะที่ฝ่ายฮูตีมองว่าการโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงนั้น คือส่วนเชื่อมโยงกับการประท้วงปฏิบัติการทางการทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซา โดยการโจมตีจะดำเนินต่อไป จนกว่าอิสราเอลจะยุติปฏิบัติการในกาซาพร้อมเตือนเรือต่างๆ ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณนี้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่าในมุมหนึ่งทะเลแดงคือเส้นทางการค้าการลำเลียงสินค้า ทางเรือที่สำคัญที่สุด จุดหนึ่งของโลก และทำให้ในตอนนี้ดูเหมือนว่าท่าทีของทางการสหรัฐจะขยับมากขึ้น ในกรณีการเดินเรือในทะเลแดงนะครับ โดยเมื่อวานนี้นายลอยด์ออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ประกาศจัดตั้งปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Prosperity Guardian เพื่อรับมือกับความท้าทายด้านความปลอดภัยในทะเลแดงตอนใต้และพื้นที่บริเวณอ่าวเอเดนครับ เป็นปฏิบัติการร่วมนะครับสหรัฐไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดปฏิบัติการคนเดียวแต่ว่าเป็นปฏิบัติการร่วม10ประเทศ นำโดยสหรัฐร่วมกับสหราชอาณาจักรบาห์เรนแคนาดาฝรั่งเศสอิตาลีเนเธอร์แลนด์นอร์เวย์เซเชลแล้วก็สเปน ซึ่งนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่กบฏฮูตีในเยเมนก่อเหตุใช้โดรนแล้วก็ขีปนาวุธโจมตีเรือไม่ว่าจะเป็นเรือสินค้าหรือว่าเรือบรรทุกน้ำมันที่แล่นผ่านทะเลแดงเพื่อตอบโต้ จากสิ่งที่กลุ่มกบฏฮูตีมองว่าเป็นการตอบโต้ที่เชื่อมโยงไปถึงการโจมตีฉนวนกาซาของอิสราเอล การตอบโต้ที่เกิดขึ้นในทะเลแดงสิ่งที่เกิดขึ้นส่งผลทันทีก็คือเรือสินค้าจำนวนมากต้องเปลี่ยนเส้นทางแล่น ไปลงใต้อ้อมทวีปแอฟริกาแทนซึ่งจะส่งผล ต่อทั้งเวลาแล้วก็งบประมาณในการเดินเรือที่ต้องเพิ่มสูงขึ้นนะครับรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐซึ่งในตอนนี้อยู่ระหว่างเยือนตะวันออกกลางเพื่อหารือกับเจ้าหน้าที่อาวุโสของอิสราเอลเกี่ยวกับสงครามอิสราเอลฮามาสในฉนวนกาซาบอกถึงเรื่องนี้ว่ามีความจำเป็นที่ประเทศต่างๆจะต้องร่วมมือกันเพื่อรับมือกับความท้าทายที่เกิดจากผู้มีบทบาทที่ไม่ใช่รัฐกลุ่มนี้ ซึ่งยิงขีปนาวุธและโดรนใส่เรือสินค้าจากหลายประเทศที่เดินทางผ่านน่านน้ำสากลอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอธิบายครับบอกว่าการโจมตีของกลุ่มฮูตีที่เพิ่มมากขึ้นเป็นการคุกคามการไหลเวียนอย่างเสรีของการค้า และเป็นอันตรายต่อกะลาสีเรือผู้บริสุทธิ์ ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมกับบอกว่าทะเลแดงนั้นเป็นเส้นทางขนส่งทางน้ำซึ่งจำเป็นที่จะต้องมีเสรีภาพในการเดินเรือและเป็นเส้นทางขนส่งเชิงพาณิชย์ที่เอื้อต่อการค้าระหว่างประเทศ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐอธิบายว่าการโจมตีของกลุ่มฮูตีที่เพิ่มมากขึ้นเป็นการคุกคาม การ ไหลเวียนอย่างเสรีต่อการค้าอย่างที่บอกไป โดยถือว่าการจัดการกับภัยคุกคามนี้จึงเป็นประเด็นที่ไม่ใช่เป็นปัญหาแค่สหรัฐแต่ว่าเป็นปัญหาระดับนานาชาติและก็ควรจะต้องได้รับการตอบสนองจากนานาชาติด้วย ต้องบอกแบบนี้นะครับตรงทะเลแดงเนี่ย จุดที่ฮูตีโจมตีเรือสินค้าเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยสำคัญจริงๆ เพราะว่าเป็นเส้นทางขนส่งทางทะเลที่มีสัดส่วนกว่า 12% ของการค้าโลกทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวว่ากันต่อนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้คงจะมีมุมมีประเด็นที่เดี๋ยวทีมงานของเราจะรวบรวมให้เห็นภาพกันมากขึ้น ว่าพื้นที่ทะเลแดงเนี่ยถ้าทุกคนนึกภาพแผนที่ไปถ้าทีมงานมีแผนที่เหลืออยู่ก็ขึ้นมาได้นะครับ ทะเลแดงเป็นพื้นที่ที่อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอล เป็นพื้นที่ที่ผ่านหลายประเทศที่เป็นชาติอาหรับ แล้วก็มีเยเมนอยู่ตรงใต้เป็นเส้นทางการเดินเรือทะเลที่สำคัญเพราะว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมกับคลองสุเอซ เพราะฉะนั้น ถ้าทะเลแดงมีปัญหาเดินเรือไม่ได้ คลองสุเอซ ที่ถูกขุดขึ้นมาเพื่อลัดการเดินทางทางเรือก็จะมีปัญหาตามไปด้วยแล้วก็จะเป็นอย่างที่เรารายงานไปนั่นแหละครับเรือสินค้าหลายลำก็ตัดสินใจ ใช้วิธีโบราณอ้อมทวีปแอฟริกา ซึ่งจะเปลืองทั้งน้ำมันเปลืองทั้งเวลา นี่คือเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้น กับพื้นที่ ทะเลแดงที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาอย่างมากนะครับว่านอกจาก การที่ฮูตีโจมตีเรือบรรทุกน้ำมันเรือสินค้าในทะเลแดงเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่จะนำไปสู่การลุกลามบานปลายของพื้นที่สงครามหรือไม่ ยังเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบสร้างความกังวล ต่อระบบการขนส่งสินค้า การเดินเรือทะเล ที่อาจรวนไปทั่วโลกหรือเปล่า นี่ก็คือสงครามอิสราเอลฮามาสนะครับก็เป็นพื้นที่นี่แหละครับก็คือพื้นที่ทะเลแดงก็คือส่วนที่ อยู่ด้านซ้ายของเยเมนเนี่ยนะครับเป็นทะเลที่เชื่อมมาจากคลองสุเอซอีกที ก็กลายเป็นพื้นที่ที่ถูกมองว่าไม่ปลอดภัยแล้วนี่เป็นแผนที่เก่านะครับแต่ว่ายังเป็นแผนที่ที่ยังพอให้เห็นภาพอยู่ว่าทะเลแดงเป็นจุดยุทธศาสตร์จริงๆ ผ่านทั้งอียิปต์ซาอุดิอาระเบียเยเมน ชาติอาหรับสำคัญทั้งสิ้นแล้วก็เป็นพื้นที่การเดินเรือที่สำคัญนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.